วันนี้เราจะพาไปชมรถตู้ยอดนิยมของไทยที่ได้รับการปรับโฉมใหม่ในปี สองพันยี่สิบหก กับ Toyota HiAce รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ที่ตอบโจทย์ทั้งงานพาณิชย์และการใช้งานส่วนตัว พร้อมฟังก์ชันล้ำสมัยความปลอดภัยจัดเต็มและความน่าเชื่อถือในสไตล์ Toyota ไปชมรายละเอียดกันเลยครับ ภายนอก Exterior Toyota HiAce สองพันยี่สิบหก มาในดีไซน์ที่แข็งแกร่งและทันสมัยยิ่งขึ้น ด้านหน้าถูกออกแบบให้มีความดุดันด้วยกระจังหน้าขนาดใหญ่พร้อมแถบโครเมียม และไฟหน้าเลดดีไซน์ใหม่ที่เพิ่มความโดดเด่นบนท้องถนน กันชนหน้าดูเรียบหรูและเพิ่มความแอโรไดนามิก ด้านข้างยังคงรูปทรงแบบกล่องเพื่อเน้นพื้นที่ใช้สอยสูงสุด พร้อมเส้นสายที่คมชัดสไลด์ประตูไฟฟ้าทั้งสองด้านในรุ่นบนช่วยเพิ่มความสะดวกในการเข้าออก ด้านหลังติดตั้งไฟท้ายแนวตั้งพร้อมประตูท้ายบานใหญ่ที่เปิดกว้าง รองรับการบรรทุกของหรือผู้โดยสารได้อย่างง่ายดาย มีสีให้เลือกหลากหลายเช่นขาว เทาเงิน เทาเข้มและสีดำแบบพรีเมียม ภายใน Interior ภายในห้องโดยสารของ HiAce สองพันยี่สิบหก ได้รับการออกแบบอย่างเรียบง่ายแต่ลงตัว เน้นการใช้งานและความสะดวกสบาย รุ่นพื้นฐานสามารถจุผู้โดยสารได้ตั้งแต่ สิบสองถึงสิบเจ็ด ที่นั่งพร้อมเบาะนั่งที่สามารถเอนหลังได้ในบางรุ่น คอนโซลหน้าออกแบบใหม่พร้อมหน้าจอสัมผัส รองรับบลูทูธ ยู เอส บี และการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนพื้นที่เก็บของภายในห้องโดยสารมีให้ใช้งานอย่างเพียงพอ รวมถึงช่องชาร์จไฟและที่วางแก้วน้ำทุกแถว รุ่นสูงจะมาพร้อมแอร์อัตโนมัติ แอร์หลังครบทุกที่นั่งและเบาะหนังเพื่อความหรูหรา สมรรถนะ Performance Toyota HiAce สองพันยี่สิบหก ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบขนาด สองจุดแปด ลิตร ให้กำลังสูงสุดประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้าและแรงบิด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์ธรรมดา หก สปีด หรือเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด ขับเคลื่อนล้อหลังเหมาะกับการบรรทุกทั้งคนและของ สมรรถนะการเร่งดีและประหยัดน้ำมันเฉลี่ยอยู่ที่ สิบสองถึงสิบสาม กิโลเมตร ลิตรระบบกันสะเทือนปรับจูนใหม่เพื่อความนุ่มนวลแม้ขับผ่านถนนขรุขระในเมืองไทย ระบบความปลอดภัย Safety Feature ด้านความปลอดภัยถือว่าจัดเต็ม HiAce สองพันยี่สิบหก มาพร้อมถุงลมนิรภัยคู่หน้าระบบเบรก เอ บี เอส พร้อม อี บี ดี ระบบควบคุมเสถียรภาพ วี เอส ซี และระบบป้องกันล้อหมุนฟรี ที อาร์ ซี รุ่นสูงจะได้ระบบ Toyota Safety Sense ที่ประกอบด้วยระบบเตือนการชนด้านหน้า ที ซี เอส ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน แอล ดี เอ และระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ Adaptive Cruise Control กล้องมองหลังและเซ็นเซอร์รอบคันช่วยให้การถอยจอดรถสะดวกและปลอดภัยยิ่งขึ้น จุดเด่นเฉพาะตัว Unique Selling Point ความอเนกประสงค์คือจุดแข็งของ Toyota HiAce สองพันยี่สิบหก สามารถใช้งานได้ทั้งแบบรถตู้โดยสาร รถขนส่งสินค้า หรือแม้กระทั่งรถ วี ไอ พี รับส่งผู้บริหารเครื่องยนต์ทนทานค่าบำรุงรักษาต่ำและชื่อเสียงเรื่องความเชื่อถือของ Toyota ทำให้เป็นที่นิยมในหมู่เจ้าของกิจการ บริษัททัวร์หรือแม้แต่โรงเรียนความยืดหยุ่นในการปรับแต่งเบาะนั่งและพื้นที่ใช้สอยทำให้ HiAce โดดเด่นกว่าใครนอกจากนี้ Toyota มีศูนย์บริการทั่วประเทศทำให้บริการหลังการขายง่ายและสบายใจ ราคา Price ราคา Toyota HiAce สองพันยี่สิบหก ในประเทศไทยเริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งล้านสามแสน บาทสำหรับรุ่นพื้นฐาน และสูงสุดราวๆหนึ่งล้านเจ็ดแสน บาทสำหรับรุ่นพรีเมียมพร้อมอุปกรณ์ครบชุด โดยราคาจะขึ้นอยู่กับจำนวนที่นั่งและอุปกรณ์เสริมต่างๆ Toyota ยังมีโปรแกรมผ่อนชำระและข้อเสนอสำหรับกลุ่มลูกค้าฟลีตหรือผู้ประกอบการอีกด้วย บทสรุป Conclusion Toyota HiAce สองพันยี่สิบหก คือตัวเลือกที่ลงตัวสำหรับใครก็ตามที่มองหารถตู้ที่มีความคุ้มค่า ใช้งานได้หลากหลายทั้งงานพาณิชย์และส่วนตัวการออกแบบที่ทันสมัยห้องโดยสารกว้างขวางระบบความปลอดภัยครบครันพร้อมสมรรถนะดีเยี่ยมและประหยัดน้ำมัน คือเหตุผลว่าทำไม HiAce จึงยังคงเป็นผู้นำตลาดรถตู้ในไทย หากคุณกำลังมองหารถตู้ที่ไว้ใจได้ในระยะยาว Toyota HiAce สองพันยี่สิบหก คือคำตอบ ขอบคุณที่รับชมรีวิว Toyota HiAce สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่ล่าสุดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อรับชมรีวิวรถใหม่ก่อนใครในครั้งต่อไป